ใส่ได้ปะ ใส่ได้ปะ ไม่ไหมไม่ไม่นะ
โอ้เพื่อนทุกคน โอ้ยหวานมาก
เปล่าเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะผม JN Chai นะทุกคนวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งสี่คนเลยนะทุกคนก็จะมา ลงน้ำ ช่วง
ครับผม
เที่ยงกันเลยนะครับทุกคนอากาศร้อนนะทุกคนถึงแม้จะเป็นเดือนหนาวนะแต่อากาศวันนี้เนี่ยร้อนมากๆเลยนะทุกคนก็สังเกตจากดวงอาทิตย์นะพี่พี
ใช่ครับ
เอฟ ซี เนาะก็มีทั้งหมด สามคนเลยนะครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับวัดครับผม
สวัสดีครับฉลมพาลุยครับ
สวัสดีครับผมพานพาเดินครับ
นะทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรก็ติดตามรับชมกันต่อนะทุกคนนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับคลิปผมด้วยนะครับทุกคนเนาะก็คือวันนี้บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะทุกคนเนาะแล้วก็มันมีผาด้วยนะทุกคนนะ วันนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยนะแล้วก็เราเนี่ยถ้าสี่คนนะก็จะมาทำอาหารกันแถวนี้ด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างก็อย่าลืมไปติดตามกันต่อนะครับพร้อมเนี่ยไปกันเลยเนาะไป นี่ทุกคน นักล่าเอาจริงนะพี่พี เอฟ ซี เขียนหน่อยก็ได้ปลามองปลาไม่เห็น น้ำในหน้าดำจริงๆนะเพื่อนนะ
แน่นอนใส่นะ
ใส่จี้เลย
คลิปนี้เอากล้องไปตั้งไว้ข้างบนใช่ไหมแล้วก็เอาฮันพร้อมยัง
พร้อมลุย ระวังระวังนะเพื่อน
ครับผม
หันใจเย็นเด้อ พี่เซนลงไปช่วยพี่
มามามา ขึ้นมา
ลาด้วยเอาปลาหาย
มายังอยู่
เปียกหมดแล้ว
เอาไม่ใช้กบโอแล้วเหรอ
ใช้เด้กบเราอยู่นี่ไป
เป็นไง
หัวกูเว้ย
อากาศดีเลยดิ โหได้ปลาแล้วทุกคน
อะไรเนี่ย
ได้ปลาตัวใหญ่นะ
เกือบตายพี่ไอ้
โอ้ยเหนื่อยทุกคน โอ้ย นี่ก็มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับก็เราก็แบ่งหน้าที่กันนะพี่พี เอฟ ซี เนาะก็น้องฮันเนี่ยเอาไว้น้ำเกิดข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าเขาเหนื่อยนะทุกคนนะเราก็เลย คิดว่าเขาเล่นนั่นทุกคนแต่เขาไม่ได้เล่นนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปช่วยเพื่อนวัดเนี่ยไปล่าปลากันนะทุกคนนะส่วนตรงนี้นะผมจะให้น้องฮันเนี่ยดูแลกันต่อนะทุกคนเนาะเพราะว่าผมก็ได้จุดไฟแล้วก็ทำกับข้าวกัดน้ำให้เรียบร้อยนะพี่ เอฟ ซี เนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนวัดหิวกันหรือยังนะทุกคนเนาะแล้วก็พี่สายลมนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะหุงข้าวแล้วก็เก็บกับข้าวไว้ให้น้องได้ทำกันต่อนะทุกคนไม่รู้ว่าฝีมือน้องฮันนะจะเป็นยังไงก็รอชมคลิปกันต่อนะครับแล้วก็รอหิวตามเรา กันต่อไปนะทุกคนโอเค
โอเคครับพี่ๆตอนนี้ข้าวของเราสุกแล้วนะครับ นี่เหลือแค่ผิงไฟนะผิงไฟให้น้ำมันแห้งนะครับ เพราะว่าตอนที่ข้าวสุกอ่ะน้ำข้างในยังไม่ค่อยแห้งนะก็เลยต้องมาผิงไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำแห้งนะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เผามันไว้นะนี่ มันของเรามีทั้งหมดสี่หัวนะ อีกสองหัวจะเป็นหัวเล็กๆนะครับมันไม่ใช่หัวใหญ่แบบนี้นะ หัวใหญ่จะมีแค่สองหัวนะ หัวนู้นก็จะเป็นหัวเล็กนะครับแล้วก็ หัวเล็กอีกหัวหนึ่งอ่ะ หั่นได้ชิมไปแล้วนะครับแล้วก็
ชิมไปนิดหนึ่งครับ
เราก็ได้ชิมปลายนี่ไปหน่อยนะ ปลายของมันหัวนี้นะครับอืม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเรารอให้มันสุกนะแล้วก็เราจะมาประกอบอาหารกันเลยนะครับ ว้าวพี่ๆครับตอนนี้มันเผาของเราสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสู้
เราก็เดินกลับมาแล้วนะพี่ เอฟ ซี
เดี๋ยวจะทำไม้ย่างปลาก่อนนะ
อืม
เอาให้สุกเลย
มันมันแซ่บ ของแท้
อืม
ของแท้แท้ว่า
สุดยอดเลยอ่ะเพื่อนชัย
โอ้ อือหือ เอาแบบพอดีพอดีเพื่อน อือหือ ของแท้ หนึ่งห่อนะกำลังดีแล้ว
อือฮึ น่าจะพอดีกับหมูนะ
อืมพอดีเป๊ะเลยเพื่อน กูกูอยู่ในหัวกูหมดแล้ววันเนี้ย
อืม นี่ถ้าเกิดนะมุนรู้ชนะ
ว้าวสุดยอด very good
มือกล้องสำคัญสุด
ให้ผมชิมเหรอ
นี่เออ เป็นไงเบี้ยวไหม
เป็นไงรสชาติ
หรือว่าเราใส่เพิ่มอีก
เปรี้ยวได้แล้วเพื่อน
เราใส่
อร่อยเลย
อืม
อืม
อืมพอละ
อร่อยละ
อืม
อืม ไป
ขอใกล้นะ
มา
อะไรนะ
ของผมนี่ขอใกล้ๆก็ไม่ได้ใกล้ประมาณนั้นแหละ
ผมกดแล้วนะเนี่ย
อืม
เอามา
อืม
ปากได้เพื่อน
ได้ได้
แจ่มแจ่ม
แป๊บนึงนะโอเคทุกคนไปนั่ง ว้าวเลยนะ
มาผมตรงนี้ก็ได้เออ หนาวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหเพื่อนทุกคน โอ้ว้าว
โอ้
very good
ยอด
ว้าว
เบิ้ม
ว้าวท่าน
เฮ้ย เราจะมีของพิเศษ
อะไร
นี่
มันเผา
มันเผา
มันเผา ว้า
โอ้โอ้นี่ไหม้เลยด้วย
ว
ไม่เลย
ตั้งเยอะเลย
โอ้โห
โอ้ มันคนละสีกันนี่ใช่ไหม
อืม
อืมอันนี้มันม่วง
เพราะว่าเดี๋ยวเรามาสี่คนเดี๋ยวกลัวแบบกินไม่ชอบกินเหมือนกันไง
อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องแบ่งเป็นสีม่วงแล้วก็สีขาว
รู้ใจซะอีก
อืม ทุกคนชอบสีไม่เหมือนกันไง
อืม
อ๋อ
นะเพื่อนนะ
ใช่
อ๋อ
โอ้โหทุกคน
อร่อย
อืมโอ้ยหวานมากเลย
อืม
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 หวาน
อืมหวานนะ
หวาน
หวานครับผม
รสชาติดีมาก
ดีป่ะพี่อะ
นี่
อืม
โคตรอร่อย
อืม ดูปลาดิ น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิ
ใช่
โอ้โห อุ้ยเนื้อมันเข้าอ่ะ อืม เฮ้ยเนื้อเข้ากับน้ำจิ้มมากเลย
หอม หอมไหมเพื่อน
หอม
ยอด
นี่ปลานี้น่าจะเป็นปลาที่หวานที่สุด ในแม่น้ำลำ
ใช่
เอ้า
ชีเนาะ
ใช่เนื้อหวานมาก
ลอย
เนื้อหวาน
ผมหุงข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่า
โห
อร่อยไหมพี่ดม
อร่อย
นี่แก้หนาวได้ดีเลยนะเนี่ย
อืม
ถ้ากินไอตอนที่มัน
อืม
อืม
ผมอยากลองกินสีเหลืองบ้างอะอร่อยปะ
เฮ้ยสีเหลืองอร่อยพี่
ทำไม
อร่อยเพื่อน อร่อยนะ
ผักไหมอ่ะ
อร่อย
ผมก็หมุน
อืม
อืม ทุกคน ดูปลาเผาธรรมชาติ
อืม
อืม
สุดยอด
โอ้โหโคตรหอมเลยเพื่อน
โคตรหอมไหมนะ
อืมมันเหรออร่อยนะ
หอมมาก อืม เพราะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราจะออกมาทำคลิปอย่างนี้กันเนาะ
อืม
อืม
เราจะไม่ค่อยแบบพาทุกคนแบบหวาดเสียวสักเท่าไหร่
อ่า
เอาเรากับเพลงนี่
อ่ะอันนี้นี่ตรงกลางผมก็ได้
เพื่อน
เนี่ยได้ตรงกลางเนี่ยท่าน
เพื่อน ตัวนี้ก่อนก็ได้ โอ้
ป่าป่าป่าชโย
อืม
อืม
โอ้ย ประเดิมก่อนเลยใช่ไหม
อืม
หวานมาก
เนื้อแน่น
ประเดิมก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวขอประเดิมไข่ก่อน
หอมมากเพื่อน
<laughs> อ้าวน้องฮะ นี่เลยพี่พี เอฟซี
อืม
ครับ ไข่ปลา
แบ่งกัน
ปลาหมอตะกับ
อืม
อืม
อร่อย
หวานมาก
ยังไม่ได้กินเลยกัน ร้อนจัด
อืม
ร้อนไหมน้องฮัน
ร้อน
อืม
เห็นไหมแล้ว
อืม
ไม่แล้วไม่ตัวนี้เดี๋ยวไหม้ละ
อืม
อันนี้ก็จะไหม้แล้วเนี่ย
เอาแล้วให้หน่อยนะ
โอ้โหตาเธอดำหมดแล้วเนี่ย
เจ้าบ้าหัน ก็ต้องแบบ
อร่อย
แย่งกินนิดหนึ่งนะ
แย่งกันกินนะเพื่อน
อืม
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
ว้าวทุกคน โอ้โห
นี่
มามิ อือหือ
อือหือ
นี่เลยพี่พี่
อือหือ
เนื้อขาวๆเนี่ย ไงอร่อยไหม
อือหือเออ
กินเหมือนคนป่าอะ
อร่อยมาก อืมเนื้อหวานมากเลยอ่ะ
อืม
จริง
อือหือ อืมขนาดไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไรนะ
ใช่
หวานอยู่แล้ว
อืม
เอาอยู่ทำไมอ่ะ
มันอร่อยขนาดนี้วะ
อร่อยแต่แต่เลยจ้ะ
อร่อยแท้ อือหืองำงำงำ
ต้องฮะ เอามีดมาพายดำๆออกนะครับนะ
เอาไปฟูละมา
แต่ว่าได้นะเอามีดมาพายดำๆออก
อ่า
อืม
แล้วก็ค่อย
ต่อไปเราก็จะกินกับน้ำจิ้ม
ลาบของเรา เอาข้าวใส่ไว้นี้ไหม
ๆจัด อืม
เต็มหม้อเลยอ่ะ มาดิมาดิ
ไม่เจอ
ว้าว
Very good ยอด
เอานะ
มามามา
ข้าวอะ
อืม
โอ้โห
อื ม สุดตัวไป
อื
สุด
ม
ข้าวเป็นไงข้าวเป็นไง
ตัวไปเพื่อน
อืม
รู้สึกยังไง
ก็
อินเดียอินเดีย
อืม
ความรู้สึกเป็นยังไงข้าว
กินแบบ กินแบบอินเดีย
อินเดียครับผม
อืมช้อนอยู่ไหนวะอันหนึ่งอ่ะ เอาไว้ตักลาบ ช้อนอยู่นู้นวะพี่ตาเนาะ
อืมเอาเอามือจกแล้ว
อืม
จบแล้วอืม
มือจกแล้ว
เดี๋ยวจบไปเลย กินแบบ นี่แบบนี้เลย
เรากินแบบคนป่า
อือหืออร่อยเลยลาบ
อืม อร่อยอร่อย
อื
สุดยอดอ่ะ
ม
กินแบบคนป่าไม่เป็นไร
อืม
ยอดเลยเพื่อน
กินเจ้าช้อนตักน้ำจิ้มอ่ะ
นะ ลุมตะลุมตุมบอลละ
อือหือ
กินแบบป่าๆเลยอ่ะ อืม
อือหือลาบแม่งสุดยอดว่ะ
สุดยอดเลยเพื่อน เผ็ดนะน้องฮัน
ฮะ
เผ็ดนะ
เผ็ดใช่ไหม
<laughs> มาหันชอบมาหันบอก
เป็นไร ผมชอบกินแบบเผ็ด
อืม
นี่ทุกคน ปลากระสูบนะตัวที่เรายิงได้นะ คือเนื้อของมันจะเยอะมากเลยทุกคน อือหือ ก้าคางมันนี่อร่อยนะทุกคนนะ จิ้มน้ำจิ้ม
ไม่ต้องห่วยเอาปก
อือหือ
โอเคให้เจ้าที่กินเลย
อือหือ
กลับไป
อือหือ อืม เลยทุกคน เนื้อมันเข้ามาก อือหือแบบบ่
มากินข้าวกินข้าว
มากใครไม่รู้ทุกคน
อ่ากิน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 
ไม่รู้เหมือนกัน
สุนัขใครไม่รู้ที่อยู่เดินมาจากเขานู่นแล้วก็ลงมา พี่สโลนดีนะเรามีกระดูกให้กินด้วยนะ
ใช่
โอ้บรรยากาศดีมากช่วงเย็นทุกคน แล้วก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะครับนะ ก็พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนก็ชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสี่คนด้วยนะครับนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ